ค่ะมาแล้วมาแล้วช้อปปิ้งกลึกลี
Immer
กลึกลีฮะเกลอะไร
Ja.
กลึกลี <laughs> บอกว่าดีใจอ่ะเงินจะหมดดีใจแล้วว่าอย่างงี้ของแฟนยาย
Ist aber weit weg.
สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้าวันนี้ไปออกไปข้างนอกแล้วนะคะไปช้อปปิ้งวันนี้ไปช้อปปิ้งตั้งใจไปซื้อของนะคะวันนี้ ไปธุระด้วยแล้วก็ไปไปธุระนิดๆแล้วก็ตั้งใจไปซื้อของหลายที่เลยหลายห้างเลยอันนี้นิดอันนั้นหน่อยเพราะว่าเห็นแบบว่าเขามีเขาเรียกอะไรนะโอ้ยยายเรียกไม่ถูกที่ว่ามันถ้าใบโฆษณาเบอร์ชัวร์หรือว่าอะไรที่ว่ามันโน่นลดราคานี่ลดราคานะก็มันมาทางเดียวกันเลยที่เราจะไปธุระนะก็เลยไปหลายที่เลยอืมเดี๋ยวอีกสองวันก็ไปหาหมอฟันอีกแล้วแต่ไปหาหมอฟันมันอยู่ใกล้ๆบ้านนะมันไม่ <laughs> มันไม่มีอะไรขายเนาะนะเดี๋ยวอันนี้ถ่ายถนนหนทางให้ เอฟ ซี ดูนะคะเดี๋ยวในห้างเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกต่างหากอันนี้เอาถนนหนทางอันนี้ทางแบบว่าไม่ใช่ทางด่วนหรอกแต่ว่าก็ไม่ใช่ทางแบบว่าทางแบบทางเล็กอะนะนี่นะคะตอนนี้ก็เข้าไปในเมืองแล้วนะคะอ่ารีซ่าวันนี้มาก็ตรงที่ยายเคยมานั่นแหละถ้าใครจำได้ก็คือที่ยายเคยเล่าให้ฟังว่าธนาคารเขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนใหม่เนาะปกติมันจะอยู่ตรงที่ยายไปซื้อของประจำแต่นี่มันเปลี่ยนมานี่ก็นานๆแฟนยายจะมาทีหนึ่งมากดเอาเขาเรียกว่าอะไร <laughs> สลิปอะไรที่ว่าใบที่ว่าเขาหักค่าโน่นค่านี่อะไรอย่างเงี้ยนะต้องมากดเอาเอง
Eins, zweiunddreißig,
ยายก็บอกไม่ถูกหรอกเนาะ
eins, neun, drei.
นานๆมาทีทางนี้เนาะปกติมันจะอยู่ทางที่ยายไปซื้อของประจำแต่เขาเปลี่ยนใหม่ละนี่วันนี้ดูมืดๆเหมือนฝนจะตกแต่ไม่ตกนะอากาศก็จะเย็นหน่อยอากาศอะไรไม่รู้เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวเย็น
Machen quasi den Riss und da passieren natürlich auch die tollsten Sachen, also immer wieder auch die Feuerwehr dann vor Ort.
นี่นะคะมาในเมืองแล้ว รีซ่านะคะ
Was kann dann beim Grillen alles schiefgehen?
เดี๋ยวมาทำธุระ
Das ist ja nicht mal die
เสร็จแล้วก็จะไป
Spur Fleisch, aus der man nachgießt.
ซื้อของ
Also das Grillen gerade in der jetzigen Jahreszeit ist natürlich ein ganz aktuelles Thema.
วันนี้ซื้อของ <laughs> หลาย ที่มากเลยเพื่อนๆ แล้ว ยายจะทำเป็น
Es betrifft allerdings nicht nur die Feuerwehr, sondern insbesondere den Rettungsdienst.
อีกคลิปหนึ่งให้ดู เนาะ เพราะว่า หลาย ห้างวันนี้
In manchen Städten gehört auch zur Feuerwehr direkt mit dazu,
หลายห้าง <laughs> ผ่านมาแล้วหลาย
sodass wir also bei diesen Einsätzen gemeinsam auftreten.
หนึ่งห้างสองห้างห้างสามห้างแล้ว
Das Problem, was wir dort haben, ist, dass vor allem Kinder ganz stark gefährdet sind bei solchen
แต่ว่าเดี๋ยวยาย จะทำเป็นคลิป อีก คลิปหนึ่งให้ดู อันนี้คลิปเดินทาง
äh, Unfällen, die beispielsweise durch Herumtollen gegen den Grill stoßen, dann fällt er um.
ระหว่าง ทาง วันนี้ก็ หมดเงิน ไปหลายบาทอีกนั่นแหละวันนี้
Oder wenn man tatsächlich Mittel verwendet, die nicht dazu gedacht und geeignet sind, so einen Grill anzuzünden, wie zum Beispiel Benzin oder Spiritus oder andere leicht brennbare Stoffe,
นี่ นะคะ อันนี้ในเมือง ที่ยายเคยไปเดเบน เตเบนอันนี้
ähm, dann kommt es regelmäßig zu einer Stichflammenbildung.
รีซานะคะ
Und diese Grill, diese Grills haben,
อื ม
haben ja nun meistens so die Größe von Kindern, ja, und so.
นี่นะคะ ตรงนี้ที่ยายเคยถ่ายให้ดูตอนนั้นก่อนยายกลับเมืองไทย ก็จะรอแฟนยายอยู่ในรถอีกตามเคย จอดรถก็ต้องเสียตังค์นะคะ <laughs> มาทางนี้ ตอนตอนที่อยู่ที่อีกเมืองหนึ่งไม่ต้องเสีย อันนี้ต้องเสียตังค์ พี่หมื่นไปกดใบเสียตังค์มาแล้ว หนึ่งชั่วโมงสามสิบห้าบาทสามสิบหกบาทแล้วแต่เงินขึ้นเงินลงเนาะ อันนี้แฟนยายเอาแค่ครึ่งชั่วโมง ก็จะประมาณสิบ สิบกว่าบาทเนาะ นี่ เดี๋ยวไปกดไอ้นั่นเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะไปต่อที่ห้างซื้อกับข้าวทีนี้ ซื้ออย่างอื่นมาหมดแล้ว โอ้ Richtig richtig โอเคโอเค
Davor und dann links weg.
อันนี้ในเมืองนะคะ ในเมืองจะเทนต่อไปนี้ก็จะไปห้าง ไปห้าง ซื้อของกินนะคะ ของใช้ซื้อมาหมดแล้ว อืม ก็ ดู ดีกว่าขับรถเฉยๆก็เนาะถ่ายให้ เอฟ ซี ดู คนไหนอยากดูก็ดูเนาะ คนไหนไม่อยากดูก็ผ่านได้นะคะเพื่อนๆ <laughs> ไม่ได้เสียหายอะไรเนาะ ถ่ายถ่ายไว้ไม่ได้เสียหายอะไร มีคน เหมือนกับว่า <laughs> ให้อะไรนะ มีคนว่ายายว่า ให้ถ่ายเอาแต่เนื้อเนื้อสาระสาระ ตัดออก ให้น้อยกว่าสิบนาทีว่าอย่างเงี้ย ยายก็ไม่รู้ว่าอันไหนสาระอันไหนไม่สาระเนาะ ยายเห็นอะไรยายก็ถ่ายหมดเนาะ เพราะว่า เริ่มทำคลิปตั้งแต่สมัยถ่ายให้ทางบ้านดู อันนี้ก็แล้วแต่เนาะ ถ้าใครชอบก็ดู ถ้าใครไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ไม่ว่ากันเนาะ ต่างคนต่างชอบ ยายก็ นี่เดี๋ยวต่อไปนะต้นพวกนี้นะมันเปลี่ยนสีมันก็สวยนะมันเป็นสีเหลืองแต่ว่าเราก็ไม่ได้มาตลอดเนาะ ถ้าเรามาช่วงที่ว่ามันเปลี่ยนสีมันก็ดูก็ได้ถ่ายให้ดู ฤดูใบไม้ร่วงนะ ในเมืองก็เหมือนเหมือนกันตอนนี้เนาะ นี่นะคะถึงแล้วระยาห้างนี้ไม่
Mal hier.
ค่อยมาใหม่ไม่ค่อยได้มานะคะห้างเนี้ยนี่
Fahr mal hier.
ค่ะมาแล้วมาแล้วช้อปปิ้งกลึกลี
Zimmerwagen.
กลึกลีฮะเกลอะไรกลึกลี
Ja.
<laughs> บอกว่าดีใจอ่ะเงินจะหมดดีใจแล้วว่าอย่างงี้บอกแฟนใหญ่
Ist aber weit weg.
กลับแล้วเพื่อนๆบ่ายโมงแล้วเออยังไม่ได้กินข้าวเลยแต่ว่ายายซื้อไอ้นั่นมา
C S U und der stellvertretende Vorsitzende der Gewerkschafterpolizei Lokal. Höhere Strafen fordert S P D-Politiker Karl Lauterbach, wenn etwa gegen die Maskenpflicht verstoßen wird.
ซื้อกับข้าวร้าน เอเชียมา เออเดี๋ยวจะ ไป
Es müssen wirklich also sehr nennenswerte Beträge sein, sonst schreckt das nicht ab.
ซื้อ อะไรนะ ตอนแรกว่าจะนั่งกิน นู่นเขา ไม่ให้นั่ง กินก็เลยต้องได้ใส่กล่อง
dreihundert, vierhundert Euro wäre das Mindeste, was mir so vorschweben würde.
มา เออ คล้ายๆกับ แกงเขียวหวานเปล่า
A F D-Chef Tino Chrupalla lehnt das ab.
แฟนยายก็ซื้อ แต่เขาไม่ได้กิน
Das trägt nicht unbedingt zur Deeskalation bei, wenn man hier schon vorab
ผัดผัด เส้นหมี่เออเส้นอะไรไม่รู้
von drastischen Strafen spricht
เดี๋ยวค่อยไปดู กันอยู่บ้านเนาะ
und die Bürger wieder drangsalieren möchte.
เดี๋ยวค่อยไปกินข้าวบ้านบ่ายตอน นี้บ่ายสาม
Unionsfraktionschef Ralf Brinkhaus sagt, die Mehrheit würde ja Maskenpflicht und Abstandsgebot verantwortungsvoll einhalten.
โมงแล้วกว่า จะถึงโอ้ กว่าจะได้กินโอ้เกือบ
Und jetzt müssen wir uns einfach anschauen, wie sieht es mit denjenigen aus, die es nicht einhalten.
เฮ้ยบ่าย โมงสิบสามนาฬิกา ยายชอบพูดผิดเนาะ
Reichen da die entsprechenden Sanktionsmöglichkeiten aus?
ไปถึงโน่นบ้านก็น่าจะกว่าจะได้กินอะไรก็น่าจะ บ่าย
Muss über andere Bußgelder nachgedacht werden?
บ่ายสอง
Aber das werden wir genau im Auge
เดี๋ยวต้องไปรีวิวของให้ เอฟ ซี ดู อีกเนาะ
Die Menschen könnten gegen alles demonstrieren, aber sie müssten sich an die Regeln halten und die Rechte anderer respektieren.
หมดไป เยอะอีกแล้ววันนี้หมดไป หมื่นกว่า บาทอีกแล้ว เนาะ นี่
Und jetzt der Nachrichtenüberblick kurz und
Dienstagnachmittag.
ไม่รู้ว่าจะตกหรือเปล่าหน้าฝนเนี่ยดูสิ มันมืดๆแต่มัน ไม่เห็นที่ท่าว่าจะตกเลย ถนนหนทางมันก็จะเหมือนเดิมเหมือนเดิมเลยเนาะเพื่อนๆดูดิ แรงๆแห้งๆแรงๆ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แถวนี้ก็ถ่ายให้ดูบ่อยๆ จำกันได้หรือเปล่าเนาะ จำไม่ได้หรอกถ้ายายไม่บอก <laughs> ต้องให้ยายบอกใช่ไหมถึงจำได้ ตอนนี้ โอ้เสียงอะไรแต่แก ได้ไอ้นั่นมาให้อาหารไก่ด้วยที่ เอา อะไรนะ นกมาแย่งกินอาหารไก่ไก่กินน้อยกว่านกอีก <laughs> แถวนี้เคยขี่จักรยานมาแล้วเพื่อนๆนี่ขี่จักรยานกับเพื่อนๆที่เล่นกีฬาด้วยกันถ้าอากาศดีๆก็จะขี่จักรยาน ถนนเล็กนะคะ อันนี้คือถนนเล็ก ถนนในหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ใช่หมู่บ้านยายตานะ อืม Sting irgendwo was heißt. Oder? Riecht.
Hm, riecht was. Stark.
Oder Essen. <laughs>
Dein Essen gleich da, das kann
Wo? Nee.
deine Ende da.
Nee. No.
Das könnte sein.
Nee, nicht meine Essen. Irgendwo wie irgendwo kaputt da. โควิดบอกว่าเหม็นอะไรในรถเหม็นข้างนอกแล้วเหม็นในรถนะมันมันเหมือนมีกลิ่นเขา Aber nicht wie wie Dünger oder hier wie
Doch, wie Dünger.
ja
Also für mich riecht's wie Gülle oder was.
ja ich gedacht andere ดูแถวนี้ดิ เก็บเกี่ยวหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปก็จะพรวนดิน ก็จะปลูกไว้ปีหน้า ถ้าเป็นคาคาโลนาก็จะปลูก เดี๋ยวก็จะปลูกแล้วคาโลนา ข้าวสาลีอะไรเงี้ยเขาก็จะปลูก เอ่อ เจอหิมะก็ไม่ตายนะ พวกนี้นะ คาโลนาข้าวสาลี แต่ข้าวโพดปลูกยังไม่ได้ พวกข้าวโพด พวกมันฝรั่งดูดิตรงนี้นะเหมือนเหมือนบ้านเราเลยเนาะ นี่ ตรงนี้เคยขี่จักรยานแล้วนี่ลงไปแบบตริวเลย <laughs> ลงเนิน เวลาขึ้นเนินหอบ <laughs> เวลาขึ้นเนินหอบ เวลาลงเนิน หิวข้าวแล้วดิฉัน บ่ายตอนนี้สิบสามนาฬิกายี่สิบนาที กว่าจะถึงบ้านกว่าจะเสร็จก็ สิบสี่นาฬิกา นี่นะคะใกล้จะถึงบ้านแล้ว อีกประมาณ สองกิโลเมตรหรือเปล่า อืม ไม่มีอะไร นี่อย่างดีที่มันมืดๆอย่างนี้นะ ถ้าแบบว่าแดดส่องๆแดดร้อนๆนะ โอ้ยร้อนน่าดูเลย แต่อากาศอย่างที่เล่าให้ฟังนะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้ นี่เคี้ยวๆอยู่นี่ก็คือ หัวน้ำตาลนะคะ โอ้โหข้าวโพดนะเพื่อนๆเอ้ย บางที่ไม่ได้เก็บเกี่ยวเลยข้าวโพดอะแบบว่ามันมันแล้งมันไม่ออกฝักเนาะ แต่ข้างบ้านยายสวย หัวน้ำตาลนี่ไม่ยังดีอยู่หัวน้ำตาล นี่ก็ที่ยายเคยเดินมาแล้วนั่นตรงโน้นตรงที่ว่าตรงที่ยายเดินบ่อยๆเนี่ย ตรงที่เขากระโดดร่มนะ เดินมาจากทางโน้นทางนี้มานี่นะ นี่นะคะหมู่บ้านยาย อันนี้มาอีกทางหนึ่งคนละทางกันนะคะ โอ้ย was das hier ไหมโอ้ย nur eine Fleck kleine นี่ยายเคยถ่ายให้ดูบ่อยๆตอนเดินมาเนาะแถวนี้ หมู่บ้านมาอีกทางหนึ่ง ทางออก นี่นะคะ หมู่บ้านยายต๊ะ อยู่ของยายอยู่หลังโน้นอยู่หลังหมู่บ้านนั่นนะอันนี้ นี่ ถึงแล้วจ้า แค่นี้ละจ้า ถึงแล้วจ้า อืม นี่แหละ ถึงแล้วถึงแล้ว แค่นี้แหละ คิดถึง คิดถึง